สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดคุณยายส้มตำเปิดใจ จากกรณีโซเชียลเปิดเผยเรื่องราวของยายคนหนึ่งเข็นรถขายส้มตำย่านประชานิเวศ 3 ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีและถูกหญิงสาววัยกลางคนออกอุบายสั่งอาหารก่อนจะฉวยจังหวะที่ยายเผลอหิ้วถุงไก่ปิ้งที่สั่งหนีไปโดยไม่จ่ายเงินหลังจากที่เรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไปทำให้เกิดคอมเมนต์ต่อว่าหญิงสาวคนดังกล่าวเป็นจำนวนมากเพราะเห็นใจยายวัย 77 ปีที่แม้จะอายุมากแล้วแต่ก็ยังคงทำมาหากินเลี้ยงตัวเองด้วยอาชีพสุจริตแต่กลับถูกคนมาเอาเปรียบวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 64 นางเตรียมดวงคำพิละอายุ 77 ปีแม่ค้าส้มตำรถเข็นกล่าวว่าตนจำวันที่เกิดเหตุได้ไม่แน่ชัดน่าจะสัก 4-5 วันที่ผ่านมาวันนั้นก็เข็นรถออกไปขายส้มตำตามปกติมีหญิงวัยกลางคนเข้ามาสั่งอาหารกับตนเป็นส้มตำ10 ถุงกับซุปหน่อไม้อีก10 ถุงซึ่งตนขายในราคาถุงละ20 บาทโดยหญิงคนดังกล่าวซึ่งตนไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนบอกกับตนว่าอาหารทั้งหมดที่สั่งจะเอาไปเลี้ยงลูกน้องคนงานก่อสร้างในละแวกนี้พร้อมกับควักเงินเป็นแบงค์พันออกมาจะจ่ายค่าอาหารให้กับตนแต่ตนไม่มีเงินทอนให้เพราะเพิ่งขายได้เพียง50 บาทจากนั้นหญิงสาวคนดังกล่าวก็เลือกปีกไก่ปิ้งใส่ถุงไว้ซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าเลือกไปกี่ไม้จากนั้นหญิงคนนี้ก็หยิบเอาถุงใส่ปีกไก่ปิ้งไปด้วยและบอกกับตนว่าจะไปหาแลกเงินมาจ่ายค่าอาหารจากนั้นหญิงคนดังกล่าวก็หายไปเลยและไม่กลับมาจ่ายเงินทั้งค่าส้มตำซุปหน่อไม้ที่สั่งรวมทั้งค่าปีกไก่ปิ้งที่ใส่ถุงไปนางเตรียมกล่าวต่อว่าตนขายส้มตำมานับ10 ปีเพิ่งจะเคยเจอเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกแต่ตนก็ไม่อยากไปถือโทษโกรธเคืองอะไรกับเขาอีกเพราะมีความเชื่อว่าถ้าเจอแบบนี้แสดงว่าต้องมีเวรกรรมต่อกันจึงต้องมาชดใช้กันตนก็หวังว่าจะหมดเวรหมดกรรมที่จะต้องชดใช้กันแล้วก็ให้อภัยกันไปไม่โกรธไม่แจ้งความเอาผิดอะไรเขาอยากได้ปีกไก่ก็ให้เขาไปเขาคงไม่มีจริงๆถึงได้ทำแบบนี้นางเตรียมกล่าวต่อว่าไม่อยากนอนอยู่บ้านเฉยๆยังพอมีแรงก็ทำมาหากินเลี้ยงตัวเองไปได้กำไรวันละ 200 ถึง 300 บาทก็ยังดีกว่านอนอยู่บ้านเฉยๆในแต่ละวันตนจะลงของไปขายอย่างละ1 กิโลเท่านั้นทั้งส้มตำซุปหน่อไม้และปีกไก่ซึ่งถ้าขายได้หมดกำไรก็ 200-300 บาทหากขายไม่หมดกำไรก็ลดน้อยลงไปบางวันขายได้แค่คืนทุนก็มีตนอาศัยลงของแค่พอขายเตรียมของขึ้นรถเสร็จก็เข็นขายในระแวกบ้านไปเรื่อยๆพอช่วงเย็นก็เข็นกลับบ้านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่าไปคิดอะไรมากคิดว่าเราเป็นหนี้เขามาทวงหนี้ก็ให้เขาไปจะได้จบๆกันเดี๋ยวเราก็ทำมาหากินต่อได้ส่วนอาหารที่คนแถวนี้ชื่นชอบกันและสั่งเป็นประจำคงจะเป็นซุปหน่อไม้ที่มีลูกค้าชื่นชอบและสั่งกินเป็นประจำจนหมดเร็วในแต่ละวันอย่างไรทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณยายด้วยนะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ